สามวิธีปลุกไฟในวันที่คุณรู้สึกว่าทุกอย่างแม่งหนักไปหมดเลย ข้อที่หนึ่งให้เรากลับมาถามตัวเองว่าเราทำเพื่ออะไร เพื่อกลับมา reset ว่าสาเหตุที่เราทำงานหนักขนาดนี้มันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราทำเพื่ออะไรกันแน่ หรือว่าเพื่อใคร เมื่อคุณรู้แล้วว่าคุณทำเพื่ออะไรและเพื่อใครมันจะทำให้คุณถูกปลุกพลังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะสองค่ะ ตัดสิ่งที่ไม่เติมไฟให้กับเรา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณดูคนใกล้ชิด สภาพแวดล้อมต่างๆ พยายามตัดออกก่อน เพราะตอนนี้คุณรู้สึกมันหนักอึ้งไปหมดนะคะ พาตัวเองนะคะ ไปอยู่ในที่ที่สบายๆผ่อนคลายนะ เพราะคุณไม่ไหวแล้ว เราต้อง save ตัวเองก่อนค่ะสามฟังเสียงในใจและบอกตัวเองว่ายังมีพรุ่งนี้เสมอ พรุ่งนี้ไปต่อได้ เป็นคำพูดที่เสริมสร้างพลังตัวเองนะคะ ให้เราสามารถที่จะมีเวลาที่จะหยุดพักในช่วงนี้นาทีนี้และไปต่อสำหรับวันพรุ่งนี้ค่ะ โปรดจำไว้เสมอว่าชีวิตเรายังต้องเดินทางต่อไป มันยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ และสิ่งดีๆก็จะรอเราอยู่ เชื่อนะคะ ว่าทุกอย่างมันจะเป็นแบบนั้น ถ้าเกิดคุณได้เรียนรู้กับน้องครูซันไรส์บุญเสมอกันเราเลยได้เจอกัน คุณสามารถขอคอร์สฟรี ยี่สิบเอ็ด วันที่ดีที่สุดในโลกครูสร้างมาเพื่อคุณเลยค่ะ คุณสามารถที่จะโล่งกับชีวิตและสร้างธุรกิจคุณให้เติบโตด้วย เรียนวันละหนึ่งคลิปเท่านั้นนะคะ กับ ยี่สิบเอ็ด วันที่ดีที่สุดในโลก add ไปที่ แอทครูซันไรส์หกเก้าหกเก้า ได้ผลลัพธ์ยังไงมากอดกันนะคะ
ขอบคุณครูซันไรที่ให้แรงบันดาลใจ I'm naughty ครูจุดไฟในหัวใจเติมพลังให้ลุกขึ้นใหม่